เยโอเปาเรียวล้มลุก ยกมือขึ้นเป็นทางมึนตึบ ไอพีเอโอเปาเรียวล้มลุกเบลยกมือขึ้นเป็นทางมึนตึบ ยกมือขึ้นเต้นทางมึนตึบ ยกมือขึ้นเป็นทางมือตึบแล้วยกเอวแบบว่าฟิลขยับไม่ต้องเขินรวมตัวกันพ่นควันซ้อมประจันคิวทางลายพร้อมดิวทางมาลายถนนยังคงไว้มีพวกเราไม่ตาสายใหญ่กับผมขอเบิกทางก่อนวันทุกทีหนึ่งสองสามทิวทัศน์ทิวทัศน์บรรยากาศความหาความหมายณจุดนี้ไม่มีคำว่าตายปิดจุดการเสียใจปิดจุดความผิดหวังปิดจุดทุกจุดเสียความรู้สึกปิดทุกจุดที่เสียความรู้สึกปิดทุกจุดที่รู้สึกแย่ปิดทุกจุดอย่างหมดเบือกจุดนี้เวลาที่พร้อมบุกความมันถึงขีดสุด ทำลายกำแพงถึงขีดสุดไม่ให้คนนอกมาสกัดกั้นหยุด พวกเรามีสไตล์เอกลักษณ์ประดับจุดเด่นคือไม่มีพักคิวบิดคิวดิดคิวชิดคิวดีคิวดิวคิวคิวดีคิวสติดคิวเดนสติลปุ่มสตันทีมใครก็ตายฟรีโดนคิวแน่ปุ่มนั้นไม่มีในพวกเรามีแต่คิวสตูยูฮูใครเอาเวนยูอาร์ยูระเบิดมนุษย์ยู พร้อมแลกกันเดินทางตามมึงนำกูพร้อมปะทะฟันละโนไม่มีคำถามพร้อมไปแบบว่าฟิลกรรมการกัดกัดการกัดฟันเดินหน้านำทางนี่เราพุ่งทะยานใหญ่จากไหนต้องลบทิศทาง ของจริงมาต้องรออย่าเพิ่งห้าวใครห้าวมาจบไม่สวยสาบานต้องตกคำถามจะรอดหรืออยู่ชิดอยู่เวลานั้นเว้นอายุเว้นใครคิดลอกคิวค่าแบบอยู่ว่าล้างเลือดพร้อมกินเลือดพวกแดนจากกูฟิลกำลังมาดูดบุหรี่เลือดกำลังขึ้นหน้าสาวไปไม่ต้องปลอมที่จะปรบมือเลี้ยงคิวพาเธอชิวอันนี้ปลิวไปตามทางบอกรักเธอตอนไม่มีพวกกะโหลกมาว่าจากถึงตอนนี้แอคแป๊บว่าผู้ชนะทุกการเดินทางอันนี้ยิ้มใจยุทธจักรสงครามเลือดที่ผ่านมายิ้มกับทุกอย่างเอาว่าเป็นเราเป็นผู้ชนะ ยกมือขึ้นเต้นท่ามือตึบและยกเอวแบบว่าฟิลขยับไม่ต้องเขินลงตัวกันพ่นควันพร้อมประจันคิวทางลายพร้อมดิวทางมาลายถนนยังคงไว้มีพวกเราไม่ตัดสายใยกับผมประเบิกทางก่อนวันทุกที่ทิวทัศน์บรรยายความหมายหาความหมายณจุดนี้ไม่มีความว่าตายปิดจุดการเสียใจปิดจุดความผิดหวังปิดจุดที่เสียความรู้สึกปิดทุกจุดที่รู้สึกแย่ปิดทุกอย่างหมดช่วงนี้ถึงเวลาที่พร้อมบุก ความมันถึงขีดสุดทำลายกำแพงถึงขีดสุดไม่ให้คนนอกมาสกัดกั้นหยุดพวกเรามีสไตล์เอกลักษณ์ประดับจุดเด่นคือไม่มีพักคิวบิดคิวติดคิวจิตคิวดีคิวดีคิวดีสติลดีสติล